3ซิกแซกมา2แล้วก็5แล้วมา1 0ก็ออก0 2เราคิดว่าเขาจะแซกมาแบบนี้เขาก็นี่ พอเข้า5 1 5 1มาออก2ฝั่งเขาเข้า4ปั๊บ นี่เรามาดูแถบนี้เราก็ดู ก็มาเชื่อม2 5 1 0 4เห็นไหมเนี่ยมันมี6 8 3 2 5 1แล้วก็ย้อนกลับมา0 0 4 0 4ทีนี้ หลักหน่วยเขาก็โยงมาแบบนี้6 2 8มาตกปั๊บ นี่เป้าเลขล่างก็จะอยู่ประมาณตรงนี้ นะ0 2 4 8ทะแยงปั๊บ4 8นอนปั๊บ เห็นไหม0 0มาได้6 0มาได้ แล้วก็5 7มาได้5 1มาได้6 7มาได้นี่ เซตนี้ไปจอดดีๆนะลองคิดดูนะ เลขล่างนั้นเห็นเลขล่างนะ
เน้นล่างที่วิเคราะห์ล่างนะครับ
แต่ถ้าพูดถึงถ้าศูนย์มาเนี่ยคงไม่ยาก0 0กับ0 6 0แค่นั้นนะ ไม่เกินนี้0 0กับ6 0ถ้าศูนย์มาล่างนะอยู่ไม่เกินนี้
จะวนย้อนกลับหลังเหรอเนี่ย
คือมันเป็นย้อนเนี่ยพอเราไปทางตรงมันย้อนกลับมาทางนี้
ครับ
บันไดนี้รู้สึกว่าจะคุณภาพเขาดีอยู่ยังไม่หลุดหรอกยังไปได้ วันนี้ถ้ามา60ก็กับ00ก็ถือว่าใช้ได้หรือจะเป็น71ก็ได้ หรือ17ก็ได้ผมไล่ดูแล้วลองไปไล่ดูนะบันไดนี้ งวดที่แล้วผมเคยโชว์แต่พอเราเดินมาตรง ที่ไหนเขาแซกออกข้าง ตรงนี้ไม่โชว์5104ตรงนี้ ไม่โชว์ มันออก4อะไรนะ48เนาะเขาไม่โชว์แต่ถ้า แซก อะไรนะ6 8 3 2 5 1ปั๊บ1ปั๊บย้อนมานี้อ่ะ104เห็นไหม10 02ก็อยู่ตรงนี้
อืม
48ก็อยู่ตรงนี้ตัวต่อไปก็น่าจะเป็น6000ได้ ถ้าหลุดจากนั้นเราก็ไล่เอาแถบนี้
เมื่อกี้ก็ขึ้นแต้มเอง84
ถ้ามาศูนย์ก็น่าจะง่ายไม่เกิน 60หรอก
อืม อืม จัด
60กับ00ไม่ชิงดำกันอยู่กว่านี้หรือจะดึงตัวเก่ามาตัวก็เป็น04แค่นั้นละ
จัดหนักๆ
ไม่เกินนี้ถ้าศูนย์มานะไม่เกินนี้ แต่ถ้าตัวฉีกเขาก็น่าจะมี57ได้17
830
71ได้ แล้วก็อะไรเนี่ย67ได้ มีแค่นี้เองตัวเลขอ่ะ ไม่ถึง10ตัวอยู่ประมาณตีไว้ กลุ่มนี้ประมาณ10ตัวเพียงแต่เราไล่หลักหน่วยหลักสิบ หลักสิบเราก็ไล่ย้อนพอเมื่อกี้2510ช่วงนี้เขาเปลี่ยนพอมันเข้ากลางเนาะ2510ปั๊บเข้า4ตัวส่งมานี้2510ปั๊บเข้า4เห็นไหม0ปั๊บมันจะดันมา4ปั๊บตัวต่อไปก็น่าจะอยู่เวิร์กนี้ละ ตัวตรงมันก็น่าอยู่แถบนี้อะ
อันนี้ล่างบ่ลุง
เลขล่างนั่นคือเลขล่าง
ล่างลึกล่าง
เลขล่าง หวยไม่เกินแถบนี้อะ คิดว่าถ้ายื้อตัวเก่าตัวถ้าว่ายื้อ 4เราก็น่าจะอยู่ประมาณสัก04ได้แบบนี้อะไรแบบนี้28แล้วก็ เผลอๆมันได้ ดูบางบันไดเผลอๆอาจจะได้บนด้วย
ครับ
ดูตรงนี้เพราะสมมติว่าถ้าหวยงวดนี้ออกสัก เดี๋ยวนะ60น่ะบางทีหวยตรงนี้ก็อาจจะได้บนด้วยแบบนี้ผมไล่ไปหมดแล้วล่ะ มันน่าสนใจอยู่บันไดนี้น่าสนใจลองไปไล่ดูนะ อันนี้คือไล่ล่างคิดว่าน่าจะจบตัวหัวผมก็ให้แล้วเนาะให้แล้วละเนี่ย
อ่ะตัวหัวมาแล้วบ่
มันมีสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งมันจะเป็น505อะไรอยู่ประมาณนี้อีกกลุ่มหนึ่งตัวที่ว่าผมไล่ดูมันน่าจะอยู่ประมาณนี้
สแคปดูนะท่านผู้ชม
น่าจะกลัวถูกแค่ตัวเดียวอีกอะ กลัวถูกแค่เลข5ตัวเดียวเท่านั้นเนี่ย
อะไรนะลุง ฮะ
รางวัลที่หนึ่งขึ้นด้วยเลข5หรือเปล่าแบบนี้นะนั่งคิดไปตัวหลังก็ไม่รู้ไล่ไปยังไง
สำหรับตัวหัวนะครับ
ตัวหัวก็มันจะมีสองเซตอีกตัวหนึ่งรู้สึกว่า หาเจออยู่505แต่มาไล่มันคู่กันอยู่ใกล้ๆกันก็เลย
581 อ๋อแสดงว่าลุงชอบ5หลักแสนว่างั้น
ไม่ได้ชอบเราไล่ตามบันได
อ๋อ5หลักแสนตัวหัวนะครับ3ตัวหน้า
ตัวหัวนั่นนี่ แต่ว่าหน้าถ้าส่วนเราจะคิดลุ้นเลือกเลขท้ายได้แล้วเราก็มาเลือกตัว หลักแสนเราน่าจะเอาเลข5พอได้อยู่
ครับ
ลองไล่ดูพอได้
ตัวหัวสแคปหลายๆท่าน
แคปได้ตัวหัวนะ
เดี๋ยว
นี่ผมไล่
ถ่ายรูปก่อน
ตัวแฝงก็มีตัวแฝงอยู่ตัวหนึ่งอยู่
เดี๋ยวนะ
นั่งไล่มาเช้าโอ้ทำไม ไล่ไปโอ้มันพอเป็นไปได้อยู่ตรงนี้54ก็น่าสน54ถ้าสมมติว่า หวยเขาไม่ไปที่ ไม่ไปที่กลุ่ม เพราะหวยมันจะอะไรเมื่อกี้ออกอะไรนะ629ก็ถือว่าเลขโซนแบบถ้าเอามาเรียงสับไปสับมาอาจเป็นเลขสูงได้เนาะ269 692มานี้ถือว่าสูงทีนี้เขาปูต่ำเนาะปูมาเป็น29
สอง ครับ อืม
ปูต่ำแล้วยังไม่ติดศูนย์นะศูนย์ไม่มา นี่เราก็ไปดูตามบันไดบางครั้งก็ช่วยได้ทีนี้การตัดสินใจความแม่นมันมีอยู่ นี่ผมจำไม่ได้เพราะว่า ตรงนี้ผมไล่หลายรอบหลายงวดแล้วล่ะมันผ่านมาหลายสิบปีหลายสิบปีแล้วเราไล่มันก็ผ่านไปผ่านมาทำให้เรางงเราจำไม่ได้ว่าหวย ตัวต่อไปคือเลขอะไรแบบนี้เราจำไม่ได้ มันมีบางบันไดอยู่ผมทำไว้อยู่ นี่เป็นบันไดเก่าที่ผมงวดที่แล้วผมก็ให้แอดชัดดูอยู่ ก็ไปทิ้งอีกอ่ะมันก็ออกอ่ะ แต่ไม่ได้เอาโชว์ให้ FC ดูนะ เอาเก็บไว้ในใจว่าดูเวลาหวยออกเสร็จมันจะเป็นยังไงแบบเนี้ย งวดที่แล้วผมก็ให้แอดชัดดูอยู่ มันก็มาออกตรงนี้โอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้เนาะหวยนี้นี่อันนี้ไล่เนี่ย งวดแล้วผมให้แอดชัดดูอยู่นะ พอมันหวยออกเสร็จนี่เราพลาดอ่ะมันก็พลาดอีก ถ้าเราไล่หลัก10 5โอ้5 9 0 7 2เห็นไหมตก2หวยมันก็ออก29นะตรงนี้ นี่มันไล่ทางนี้ก็ได้5 9 0 7 2เห็นไหมไปทางไหนก็ มันกอดคอ29พอ72แล้วก็29เป็นเชื่อมตัวเก่า72บับก็29 5 9 0 7 2เห็นไหม มันก็เชื่อมตัวเก่าอ่ะ นี่ผมจำไม่ได้ว่าเขาไปยังไงเพราะเขาออกฉีกแบบนี้ผมจำไม่ได้
จะขึ้นจะลง จะขึ้นจะลงมันก็ตกที่สอง
นี่สมมติถ้าเข้ามานี่เห็นไหมทำไมว่าเป็น98ได้91อะไรอยู่ตรงนี้ สมมติถ้าเขาลงมานี้5 9 0 7 2ถ้าลง9ปั๊บ ข้างในอยู่ละแวกนี้9อะไรเห็นไหม93 94 9อะไรก็ว่าไปถ้าพูดเอาแต่แค่2ตัว ถ้าเราดูมันย้อนกลับ5 9 0 7 2มันก็ลง9เห็นไหม198นี่ที่มา ถือว่าชัดเจนนะ แล้วเราไปเอาความมั่นใจมาจากไหนว่า8น่าจะอยู่หลักหน่วย มันตามบันไดเนาะนี่เราศึกษาตามบันไดก่อน ศึกษาตามบันไดก็เอาแบบช็อตสั้นเลย หลักหน่วยเขา6 2 9รับมุก นี่29เป็นตัวออกด้วยนี่3ตัวด้วย มัน5 6 2 9 6 2เมื่อกี้ออกอะไรนะ72ก็มาถือว่าเชื่อมตรงนี้ พอเข้า9มันก็นี่แหละผมไล่อยู่ตรงนี้ก็ลองไปดูนะใครที่ ศึกษาบันไดอ่ะ นี่ผมงงไม่ออกว่าเขาจะไปไหน แต่ผมเดาว่าเขาจะอยู่จุดนี้กับจุดนี้แล้วนะ ครับอันนี้กรณีเขาไปจุดนี้นะแล้วก็มีเหตุผลว่าทำไมผมต้องเอาตรงนี้ เพราะว่าเราไล่บันไดของเราไปมันจบตรงนี้ แล้วบันไดนี้ก็เป็นบันไดที่ว่าบันไดครูงวดที่แล้วด้วย รู้สึกว่าเราจะปล่อยไปให้ดูหนึ่งคลิปหรือเปล่า คลิปเดียวแต่ว่าเราก็ ตัดแล้วเราก็ไม่เอาอีกละ บันไดนี้สำคัญมาก มันโชว์หลายงวดแล้วแต่เราก็ยังเอาไม่ได้หวย จริงผมก็มองพลาดด้วยผมก็เลยไปเป๋เหมือนกันเนาะ ดูหลักสิบนะ 3 9 9 4 5 9 0 7 2ตามจริงผมอ่าน61619นะ ผมอ่านว่าน่าจะเป็น619หวยมันไปออก629มันมีตัวส่งมาจากร้อยส่งมาอยู่ งวดนี้ทำไมเห็นไหม198 188 18เนี่ยช็อตแรกผมมองตรงนี้ผมก็เอาเลยอ่ะผมไม่ได้รอหรอก นี่ ก็หลักสิบก็มาเนาะ